สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม FIFA 22 ในโหมด Player Mode เหมือนเช่นเคยนะครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะ เหมือนกับ Manager เลยนะครับ ก็ผมก็ทำไฟล์เสียไปนะ เลยไม่ได้ลงคลิปอันที่แล้วไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่แล้วที่เราแข่งไปนะ เสมอกับเฟยนูร์ดไปนะครับ3-3 แล้วก็เสมอกับเวียริวไปนะครับ3-3 เหมือนตอนนี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ เหมือนเราจะอยู่อันดับสุดท้ายเลย ใช่ครับ เราอยู่อันดับสุดท้ายเลยนะ มี 2 แต้มเอง อันดับ 1 ก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับ อันดับ 2 ก็เป็นอินเตอร์มิลานนะ เฟยนูร์ดก็ยังอยู่อันดับที่ 3 เลยนะครับ โอ้โห เราอยู่อันดับที่ 4 เลยนะ ซึ่งเกมต่อไปเราก็จะไปเจอกับปารีสอีกแล้วนะครับ โอ้โห เจอกันบ่อยมากเลย 3-4 ครั้งแล้วมั้งเนี่ย เจอกับปารีส ก็เดี๋ยวไปดูตารางการแข่งขันกันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีแข่งกับปารีสนะ แล้วก็ในลีกทีมนี้ชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ แล้วก็มีแข่งกับเฟยนูร์ดนะครับ ผมว่าจะเล่นทั้ง 3 เกมนี้นะ เฟยนูร์ด OG Cynic ไม่รู้อ่านนี้หรือเปล่านะ แล้วก็เกมกับปารีสนะครับ ส่วนอันนี้ผมจะตัดมาเฉพาะไฮไลท์นะ เฉพาะลูกยิงที่ยิงได้นะครับ หรือเสียนะ มา เกมนี้เรามาเจอกับปารีสกันเลยนะครับ เราได้เล่นตำแหน่งไหนเอ่ย ได้เล่น CM เหมือนเดิม ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เหมือนเดิม เพราะว่าไออันที่แล้วไฟล์มันเสีย แล้วคือผมอยู่ดีเขาโค้ชก็ให้มาเล่นเป็น CM เฉยเลย ผมก็งงเลยนะครับ ก็ตำแหน่งที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ แต่ก็พอเล่นได้อยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวไปเจอกับทางปารีสกันเลยนะครับ Let's go โอ้ อยู่ในสนามของปารีสนะครับ โอ้โห เราเจอกับปารีสนี่หลายรอบมากเลยนะ ปารีสพบกับทางเอสโมนาโกนะครับ ในลีกนะ เกมลีก ปารีสแซงต์แชร์กแมง กอ Richard โอ้โห เหมือนเดิมเลย ไว้เคราไว้ผมอย่างเท่ ก็ผมขอเลือกเป็นนี่ครับ จ่ายสำเร็จนะเพิ่ม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูเกมที่เจอกับปารีสเลยนะครับ เพราะว่า line up คงไม่ต้องดูแล้วเนาะ คงรู้ๆกันอยู่แหละ เพราะว่าเราเจอกันมาหลายครั้งแล้วนะครับ เวลติ จ่ายออกมาทางขวา เอาแทงมาให้เลียวเนลเมสซี่ แทงอีกที เอ็มบัปเป้ ผมต้องช่วยเกมรับหน่อย โอเค อุมติตี้ เอาเคลียร์ไม่ได้เฉย ยิงไกล โอเค เซฟได้นะครับ ลูกนี้ อุมติตี้เคลียร์ไม่ขาดนะตะกี้ไวนาดุมได้ยิงไปนะครับ แต่ก็ยังเซฟไม่ได้นะ ประตูของทางฝั่งเอสโมนาโก เวลติ สวย ไม่ใช่เวลติ วาลัน Richard มาแล้ว ข้างล่างมี ยังไง โรดิเกรส ยิงเลย โอเค ขึ้นนำ1-0นะครับ จากทางโรดิเกรสนะ น่าจะใช่อันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ขึ้นนำไปแล้วนะ1-0 ก็ลูกนี้ผม assist หรือเปล่าวะ ผมลืม ก็นี่ผมน่าจะ assist นะ แล้วก็ล็อกเข้าขวายิงเลยนะครับ ขึ้นนำ1-0นะ Richard นี่ตอเรล่าว่าง สวย Richard มาแล้ว ยิง โอเค ขึ้นนำเป็น2-0นะครับ หลบทางเซจิโอลามอสมาได้นะตะกี้ กระชากมาเลยนะ Richard ยิงเข้าไปนะครับลูกนี้ เวลติจ่ายไม่ใช่เวลติดิตอเรล่า แล้วก็หลบทางลามอสมาได้นะ ยิงเข้าไปโดนลามาเซฟไว้ไม่ได้นะครับ ขึ้นนำอยู่2-0นะ เอา มาแล้ว ช่วยเกมรับ แมสซี่ได้ยิง โอ้โหเกือบ ยังเซฟได้อยู่นะครับ ทางประตูของเรา เบิร์กไวมาแล้ว เบิร์กไวไปแล้วแทงมาเพื่อน ยังไงจะเปิดหรือยังไงจะเล่นยังไงฮะ เบิร์กไวยังครองบอลอยู่ตกเข้ากลางมาตอเรล่าเดยอบได้ยิงเดยอบโมงอีกที โอ้โห ไม่ได้แทบไม่ได้ลุ้นเลยผมว่า เล่นกันอยู่2คนฮะ โกเก้กับไวโนดุม จ่ายบอลกันไปจ่ายบอลกันมา เวลอตติมาแล้วฮะจะให้ทางคีเลียนเอ็มบัปเป้ยิงไกลเลยลูกนี้ เซฟไว้ได้อยู่นะครับ ทางประตูของเรานะ เป็นลูกบนมุม ผมได้ยืนตรงไกลนะ มันจะรอบอลมา อุ้ยได้มงอุ้ยเซฟได้ไงวะน่า หรือโดนหัว กองหลัง มันจะโดนหัวไวนาดุมหรือเปล่า ใช่ โอ้โห อุ้ย ฮาคิมี่ได้บอล อย่าโดนนะเพื่อน เรานำอยู่ 2-0 นะ เอาเอ็มบัปเป้หลุดมาเรียบร้อย ยิงโล่งๆนะครับลูกนี้แต่ก็ไม่โล่งเท่าไหร่แต่ก็โล่งนั่นแหละตกลงโล่งหรือไม่โล่งก็ไม่รู้นะครับแต่โดนเลยนะ ตีใครแตกไปได้นะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้เอาแล้วอันนี้อะไรวะเนี่ยอะไรมันบังอีกวะเนี่ย ก็ลูกนี้เอ็มบัปเป้เป็นช่องเลยนะนี่โล่งอยู่นะครับลูกนี้ยิงเข้าไปโอ้โหไปบังกันเองนะนาโชกับใครไม่รู้อีกคนหนึ่งนะครับ เรียบร้อยไปนะโดนตีตื้นมาเป็น2-1นะครับ เอากาน่าได้บอลเนมา จ่ายมากลางโกเก้โล่งๆลูกนี้เบิร์กไวยังเซฟได้อยู่นะครับ โอเคโกเราเหนียวอยู่นะโกของทางเอสโมนาโกผมไม่รู้ชื่อนะครับเหมือนจะอ่านว่าเลคอมหรือเปล่าไม่รู้ ผมกลัวอ่านผิดนะ เดี๋ยวเป็นเลียวเนลเมสซี่นะครับเปิดนะ น่าจะใส่เบอร์30นะครับเมสซี่มงเคลียร์หน่อยอุ้ยลามอสได้มงเกือบยังดีมีกองหลังบังอยู่นะเอาแต่ลูกนี้เมสซี่โอ้โหยังเซฟได้นะครับผมอ่านว่าเลคอมแล้วกัน นี่ครับลูกนี้ก็เคลียร์ได้นะไม่เข้าประตูนะครับยังไม่เข้าประตูนะ สวย Richard ขึ้นมาแล้ว ลองเปิดไหมเพื่อนลองเปิด Richard โขกไม่โดนตวัดยิงสวยโอเคเลยฮะชื่ออะไรไม่รู้ฮะชาวเบอร์หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ยิงขึ้นนำเป็น3-1นะเริ่มขาดแล้วนะครับโอเคก็มีสิทธิ์ชนะชัวร์ๆแล้วแหละ ลูกนี้ครับผมสั่งให้เขาเปิดนะเปิดเข้ามาแต่มงไม่ได้นะครับลามอสมงเคลียร์แต่ลูกนี้ตวัดยิงเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะขึ้นนำเป็น3-1นะครับน่าจะมีโอกาสชนะชัวร์ๆแล้วแหละ ฮอยเบิร์ก โกเก้ เบียด เบียดเพื่อนระวังกาหน้ามาแล้วฮะตบเข้ากลางมาเอ็มบัปเป้ยิงโล่งๆเลยนะครับตีตื้นมาแล้วนะทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเอ็มบัปเป้ยิงเข้าไปเป็น3-2นะครับลูกนี้โอ้โห ตีตื้นมาแล้ว คือเขาเริ่มตีตื้นมาแล้วนะครับจะโดนตีเสมอไว้เนี่ยลูกนี้เอ็มบัปเป้โล่งๆเลยนะ ฮอยเบิร์ก ผมเหมือนเป็น CB เลยนะเซนเตอร์แบ็ก ผมต้องบังไว้ก่อนเพื่อความชัวร์นะครับ จะได้ไม่โดนนะจะได้ไม่โดนเมสซี่มาแล้วจ้า เมสซี่ทำยังไงคืนมาก่อนเตโอได้ยิงโอเค เลคอนยังเซฟไว้ได้อยู่นะครับยัง 3-2 อยู่นะน่าจะชนะชัวร์ๆแหละทดเวลา3นาทีนะครับแล้วจะครบแล้วนะตอนนี้ ก็หมดเวลาไปนะครับทางเอสโมนาโกนะเอาชนะมาได้ที่3-2นะครับ ก็3แต้มใสๆเลยนะก็เกือบโดนตีเสมอเหมือนกันนะครับ Richard ก็ยิงไป1ลูกนะแล้วก็แอสซิสต์ไปอีก1ลูกนะครับ มาเกมต่อไปแล้วก็จะไปเจอกับทางเรืออาฟนะครับอยู่อันดับที่17เลยนะเราก็อยู่อันดับที่7แล้วนะครับตอนนี้มี20แต้มนะงั้นเดี๋ยวผมขอตัดเป็นไฮไลท์นะครับเกมนี้ผมจะตัดมาเฉพาะลูกที่ยิงเข้านะโอเคเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับ ก็จบเกมกับเลออาร์ไปแล้วนะครับ แล้วก็เอาชนะมาได้นะที่ 4-0 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นศึก UCL นะ ไปเจอกับเฟยนูร์ดนะครับ มา ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ 4 นะครับ ถ้าเราชนะเราก็จะอยู่อันดับที่ ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะอยู่ที่ 2 หรือที่ 3 นะ ถ้าอินเตอร์มิลานแพ้นะครับ ก็ต้องรอดูนะว่าเรอัลมาดริดกับอินเตอร์มิลานใครจะชนะนะครับ มา เดี๋ยวเราไปเจอเฟยนูร์ดกันต่อเลยนะครับไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าเนี่ย ก็ได้เล่น CM เหมือนเดิมนะครับ Richard มา งั้นไปเจอกับเฟยนูร์ดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันเลยนะครับ Let's go มาศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เราก็ต้องพยายามเอาชนะให้ได้นะ เพราะเราอยู่อันดับที่ 4 อยู่เลยนะครับ เหมือนจะอยู่ในสนามของทางเอสโมนาโกนะครับยูเนียนพาร์คสเตเดียมนะ ทางเฟยนูร์ดนะครับมาเยือน Richard ใส่แจ็คเก็ตมาเลยโคตรเฟี้ยว <laughs> แล้วก็ผมขอเลือก complete pass แล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวเราไปเจอเกมกับทางเฟยนูร์ดกันเลยนะครับ Let's go ยังไงฮะ ทางฝั่งเฟยนูร์ด เขาขึ้นมากันแล้ว เราต้องพยายามชนะให้ได้นะ แต่เขามาแล้วลูกนี้ยังไง ยังไงฮะ จะได้ยิงหรือเปล่า เหมือนจะได้ยิงไกล โอ้โห เข้าไปเลยงั้นเลย โอ้โห เอสโมนาโกจะตกรอบยูฟ่าหรือไงเนี่ย โอ้โห โดนยิงไกลเข้าสามเหลี่ยมไปเลยนะ ลูกนี้โคตรสวยเลย นี่ครับ ลูกนี้เพิ่งเริ่มมา3 นาทีเองนะ โดนไปซะแล้ว โอ้โห ผมกะว่าจะมาบังแต่บังไม่ทันนะครับ เรียบร้อยโดนยิงเข้าสามเหลี่ยมไปเลยนะ นี่ผมมาบังไม่ทันนะครับ เรียบร้อยไปเลย1-0นะครับ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นโรเมโร โอ้ยโอเคนาโชโอ้ยนาโชยังโดนสกัดไปอยู่ผมต้องมาช่วยเกมรับ มา ระวังไว้เพื่อน เปิดขึ้นมายังไงมงเคลียร์เอาเคลียร์ไม่ดียังไงฮะเขายังได้บอลอยู่ได้ยิงโอ้โห อะไรวะเนี่ยเพิ่งเริ่มมา8นาทีโดนไป2ลูกซะแล้วยังไม่ถึง10นาทีเลย โอ้ยเราจะตกรอบจริงๆเลยเนี่ย โอ้โหถ้าตกรอบก็ ไม่เป็นไรนะครับเพราะยังไงเราก็ย้ายไปอินเตอร์มิลานอยู่แล้วนะ แต่ก็ไม่อยากให้ตกรอบหรอกครับ โอ้โหลูกนี้ มาจ่ายมาลูกนี้โล่งๆยิงชนเสาเข้าไปเลยนะโดนนำ 2-0 ยังไม่ถึง10นาทีเลย เรียบร้อยไปนะครับโหจะไหวไหมเนี่ยเอสโมนาโกในแมตช์นี้ ผมก็ต้องลงมาช่วยเกมรับนะ มาเล่นเป็น CB เลย กลัวโดนยิงอีกสักลูกเนี่ยถ้าโดนอีกลูกก็เรียบร้อยนะครับดูจากลูกการละ ยังไงฮะแทงมาลูกนี้ผมยืนบังไว้นี่ก่อนแล้วกันโอเคจิ้มมาเอ้าพลาดอุ้ยเกือบโดนไปไม่เป็นไรยังไม่โดนนะครับยังไม่โดนเพิ่ม ไปเกมส่วนไปดิ เขามีแค่3คนกองหลังอ่ะเราก็ส่วนไปเลยเพื่อน เพื่อนสวย สวย ไป เกมสวนจ่ายเข้ากลางไปก่อน ยิงโอ้โหยังเซฟไปได้อยู่ยังไม่ตีตื้นนะครับยังไม่ตีใครแตกนะ มาฮะโรเมโร จ่ายมาแทงมาลูกนี้โอ้โห ยิงไกลไปอีกโอ้โหชนคานได้ซ้ำอีกโอ้โหยังเซฟไปได้คือทำไมทีมเรามันโดนบุกหนักกันขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห ยิงชนคานไปแล้วก็ซ้ำดีโกยังยืนบังไว้ได้อยู่นะครับยัง 2-0 อยู่นะโดนบุกหนักจัดเลย จะโดนหรือเปล่าเนี่ยมาอีกแล้วคืนไปก่อนโอเคได้เบิร์กไวเราต้องตีตื้นมาสักลูกเพื่อนตอเรล่าสวยได้อยู่ Richard จ่ายให้ตอเรล่าเอ้าคืนมาหลังเฉยเลย ผมขอเล่นหน้าเป้าเลยแล้วกันลูกนี้ยิงโอ้โหออกข้างไปนะครับโรดริเกส จ่ายมาลูกนี้ จะโดนอีกแล้วหรือเปล่าโอเคเคลียร์ได้ ยังได้อยู่นะครับโอเคได้บอลดักบอลได้ Richard ไปเกมส่วนไปเพื่อนบุกเลยเอาหนักๆเอาหนักๆเอาคืนมั่งเพื่อนขอยิงเลยละกันโอเค ตีตื้นมาได้เป็น2-1นะครับจาก Richard นะรีบเก็บบอลมา Richard เอาไม่เก็บซะด้วย ก็ลูกนี้นะครับ Richard วิ่งขึ้นมานะลูกนี้ตอเรล่าจ่ายมาได้ยิงสามเหลี่ยมเลยนะครับสวยๆไปลูกนี้แต่ยังไม่ตีเสมอหรือนำนะตอนนี้ยัง2-1อยู่นะครับ ขอสไลด์เลยละกันนี้โดน Richard สไลด์ไป1ทีนะครับมาเกมส่วนไปเพื่อน เอาให้ได้เอาลูกตีเสมอมาให้ได้นะ ยกมาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะได้ลูกตีเสมอซะแล้วโกเขายังเซฟไปได้อยู่นะลูกนี้โอ้โห ไปยิงใกล้เกินไปนะครับโอ้โหเขากางแขนออกมานะเซฟไว้ได้ เป็นลูกเปิดมุมนะครับ ยังไงเพื่อน เปิดเข้ามาวอลลันได้มงโอ้โห ถ้าเข้านี่สวยเลยนะเนี่ยลูกเนี้ยแต่ไม่เข้านะครับโอ้โหตีลังกาเตะโอ้โห ลูกนี้ออกข้างไปนะ เคลียร์ออกได้ไหมผมก็เล่นตำแหน่ง LW แล้วนะครับเขาเปลี่ยนตำแหน่งนะก็วิ่งเลยละกัน LW สายวิ่ง Richard สายวิ่งยังไงฮะสายยิงด้วยผมบอกเลยขอเข้ากลางหน่อยละกันเป็นช่องกลางตรงนี้ ปึ๊บยิงเสาในเรียบร้อยตีเสมอเอ้ยเราต้องชนะเราต้องชนะ เราต้องชนะนะครับเก็บบอลมาสิ Richard โอ้โหยังไม่เก็บอีก ก็ลูกนี้นะครับเข้ากลางมานะแหวกกลางมาแล้วก็ยิงเสาในเหมือนจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับลูกนี้แต่โกของฝั่งเขาก็เซฟไว้ไม่ได้นะแต่เราต้องชนะนะครับในเกมนี้เพราะว่าเรามีแค่2แต้มเองถ้าเสมอเราก็จะมีแค่3เองถ้าเราชนะเราก็จะมี5นะมีโอกาสเข้ารอบสูงอยู่นะครับ โรเมโล อุ้ย Richard สกัดไม่ได้ผมลืมไปผมไม่ต้องมาช่วยเกมรับนี่หว่าติด L ติด CB แล้วนะ เดี๋ยว CB อะไรแล้วทำไมถึงโดน โอ้โห เครียดเลยผมอุตส่าห์ยิงตีเสมอให้2ลูกยังจะโดนอีกเหรอ โอ้โห เอสโมนาโกไม่รอดแล้วในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมว่าไม่ได้เข้ารอบแน่นอนแล้วแหละลูกนี้ <laughs> อุมติตี้โอ้โห จับบอลไม่อยู่เหมือนจะแรงไปนะครับโรเมโลได้โขกไปเรียบร้อยเลยโอ้โห จบละ ยกมาอีกรอบอ้าว มาอีกแล้วโอ้โห ใจเย็นผมเล่น LW ผมลืม จะไป CM ตลอดเลยมาแล้วฮะ จะยิงไหมไม่ยิงนะ ยังหุยมาละจะโดนแน่นอนดูทรงแล้วโอ้โหยิงออกข้างไปครับ ก็หมดเวลาไปนะครับแพ้ไปนะเอสโมนาโกโหผมอุตส่าห์ยิงตีเสมอให้2ลูก โอ้ยังไม่ได้นะครับก็ลูกนี้ไม่ใช่ลูกนี้ดีเกมนี้แพ้ไปนะ ดูจากรูปการน่าจะตกรอบ UCL แล้วแหละโอ้โหเรียบร้อยไป หมดหวังไปกับเอสโมนาโกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตารางคะแนนกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะเอสโมนาโกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มี2แต้มเองนะครับแข่งไป4นัดอ๋อเหลืออีก2นัดนะครับน่าจะใช่นะใช่เหลืออีก2นัดนะครับ โอ้โหเรามีแค่2แต้มเองทางเรอัลมาดริดมี9แต้ม เฟเยนูร์ดมี7แต้มเฮ้ยอินเตอร์อย่าตกรอบกับเรานะเพราะเราจะย้ายไปอินเตอร์นะครับผมไม่อยากให้ตกรอบนะ เกมต่อไปเราก็จะไปเจอกับ OG Zenit นะครับมางั้นเดี๋ยวเราไปเจอเกมนี้กันเลยนะครับ Let's go อยู่อันดับที่14นะ OG Zenit มาเราก็มาอยู่ในสนามของทาง OG Zenit นะครับในเกมนี้นะ AS โมนาโกพบกับ OG Zenit ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับในลีกตอนนี้อันดับก็ไม่ดีเท่าไหร่นะทาง AS โมนาโก ไม่รู้ว่าซีซั่นนี้จะรอดหรือเปล่านะครับแต่ Richard ก็ได้เซ็นย้ายไปในอินเตอร์ไปกับอินเตอร์มิลานแล้วนะ แต่ก็ทางฝั่งนู้นก็ไม่รู้จะเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าผมขอเอานี้แล้วกันนะครับไปงั้นเดี๋ยวไปเจอเกมกับทาง OG Zenit กันเลยนะครับ ไป Richard แหวกช่องกลางมายังไงฮะ หลบไม่หนึ่งคนมันหลบตรงไหนวะเนี่ย ผมพูดไปงั้นแหละยังไงเบิร์กไวจะได้ไหมจะได้ไหมเพื่อนลองยกมาให้ Richard ดูได้ยิงเรียบร้อยโอเคขึ้นนำนะครับทาง AS โมนาโกนะครับ Richard ก็พ่นนิ้วไปอีกหนึ่งทีนะเรียบร้อยไปนะครับ ลูกนี้ก็ยกมานะทางเพื่อนเหมือนจะชื่อว่าเดียสตานะครับก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปเลยนะขึ้นนำอยู่1-0นะครับ OG Zenit ยังไงสวย Richard ดักได้ Richard ดักได้ดักดีจ่ายมากลางมีโอ้ยเบิร์กไวหลุดมาลูกนี้ยังไงต้องเข้าแล้วแหละเพื่อนสวย Richard แอสซิสต์ไปอีก1แอสซิสต์นะครับขึ้นนำเป็น2-0นี่ท่าเดิมเลยนะ เบิร์กไวชอบทำท่านี้นะครับก็เรียบร้อยไปนะ ลูกนี้แทงมานะครับ Richard เห็นยืนโล่งๆนะก็เลยแทงมายิงเข้าไปนะครับโอ้โหลอดระหว่างแขนระหว่างขาไปนะตรงเอวนะครับ ก็ยังดีที่เข้านะครับขึ้นนำเป็น2-0นะ จ่ายมานะฮะ ผมต้องยืนเป็น CM ใจเย็นบังไว้ก่อนโอเคโอเคผมตัวบังนะเอ้าพอลากมาหลบมาได้ยังไงจะได้ยิงไหมลูกนี้โอ้โหชนคานไปเกือบตีตื้นมาแล้วนะเฮ้ยคนนี้ผมคุ้นๆอ่ะบรานอ๋อบรานจากทาง ทีมอะไรนะเบอร์ลี่น่าจะใช่นะครับ เขามากันแล้ว ยังไง ยังไงยังไงนี่คือยังไงวะ มาแล้วฮะ สกัดผมอยากสกัดให้ได้สักคน ใจเย็นจ่ายมาบรานแทงมาลูกนี้โอ้โหออกข้างไปยังดีนะครับยัง 2-0 อยู่นะ มาแล้วกระชากมาลูกนี้เปิดเสาไกลมายังไงได้ยิงโอ้โหชนคานอยู่โอ้โหมงซ้ำอีกทียังเซฟไม่ได้โอเค ประตูนี้มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆยังไม่โดนเลยนะครับ 2-0 อยู่นะชนคานไปหนึ่งทีเหมือนเกมนี้จะชนคานไปทีหนึ่งแล้วนะครับ เปิดมาลูกนี้โอ้ยตวัดยิงบลานก็ไม่เข้าไปนะครับลูกนี้ออกข้างไปนะแต่ก็ไม่ใช่ตวัดยิงเขาเรียกอะไรจักรยานอากาศเลยนะครับลูกนี้เหมือนจะติดใครเหมือนจะติดนาโชเหรอ น่าใช่นะครับ มาแล้ว โรดริเกสเอาย้อนหลังไปหน่อยไม่เป็นไรผมเหมือนเล่นเป็น CAM เลยนะครับตอนนี้ ไปเดสต้า ยังไงเพื่อนตอนนี้ละเบิร์กไวยิงโอ้โหเซฟไปได้นะครับ เบนเตส ใช่หรือเปล่าไม่รู้ฮะอ่านมั่วๆไว้ก่อนลูกนี้เบิร์กไวได้ตวัดยิงเลยนะครับก็ยังเซฟไว้ได้อยู่นะยัง2-0อยู่ โยนมาอุมติติเบิร์กไวยังได้อยู่สวย Richard เอ้าเลย Richard ไป Richard พลิกมาหลบมาอีกคนนึง คืนไปก่อนสวยฮะเดสต้า ได้นะ Richard ได้นะ Richard ยืนอยู่นะ Richard ยืนอยู่คนเงาเงานะยิงไปวอลลันเอาไม่ยิงนะฮะโรดิเกรสยิงแทนโอ้โหเซฟไปได้โอ้ได้ยิงรัวๆเลยนะครับเอสโมนาโก เอ้าพลาด ผมไปกดขอบอลเฉยเลยโอ้โห โดนตีใครแจก โดนตีใครแตกจนได้นะโอ้โหเอสโมนาโกผมไม่น่าไปกดขอบอลเลยลูกนี้ก็ดันเข้าเฉยเลยนะครับชนคานแล้วก็เด้งเข้าไปนะ โอ้โห เรียบร้อยไปนะครับ ลูกนี้ เอามันเหลือบออกมาเนี่ยมันโกตรงไหนเนี่ยเพื่อน เฮ้ยกรรมการ ดิยอปขึ้นมาจ่ายมาให้ Richard อุ้ยโดนสไลด์อีกแล้วอ้าวแต่ก็หมดเวลาไปนะครับทางเอสโมนาโกก็เอาชนะมาได้นะ Richard ยิงไปนาทีที่5นะครับแล้วก็เบิร์กไวนะยิงไปนาทีที่8นะครับไม่ใช่ดิ9ก็ชนะไปนะเกมนี้ เอาชนะไปได้ที่2-1นะครับ ก็จบเกมกับ OG Cynic ไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่6นะมี26แต้มนะครับตามหลังโอลิมปิกลียงอยู่นะ27แต้มแล้วก็ ใครอยู่อันดับที่1อ่ะเฮ้ย แรงเหรอเหมือนจะชื่อว่าแรงนะครับมี29แต้มนะอุ้ยก็ตามกันไม่เยอะนะครับก็ไม่ห่างกันมากนะ ส่วน ก็ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเราต้องชนะทุกนัดเลยนะครับเหลืออีก2นัดนะถ้าเราชนะเราก็จะมีแค่8แต้มแล้วก็ขอให้เฟยนูร์ดแพ้นะครับ ส่วนเรอัลมาดริดน่าจะได้เข้ารอบชัวร์ๆแล้วแหละ ก็ไม่แน่นะอินเตอร์มิลานอาจจะตามได้นะครับ ก็ EP นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะสำหรับ Richard วันนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ครับผม